สภาพพื้นที่ป่าต้นน้ำส่วนใหญ่แห่งนี้เป็นลักษณะ Intermountain Valley มีเทือกเขาสูงชันสลับซับซ้อนเชื่อมต่อกันเป็นแนวล้อมรอบ ในพื้นที่ป่าต้นน้ำมีป่าไม้เบญจพรรณขึ้นปกคลุม เช่นเดียวกันกับบริเวณน้ำตกหนานสวรรค์ ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า มีเทือกเขาเชื่อมต่อกันระหว่างจังหวัดพัทลุงและนครศรีธรรมราช ถือเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญที่ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นเขื่อนเก็บกักน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ฝายคลองไม้เสียบ อยู่ตอนล่างของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เกิดขึ้นจากพระบรมราชวินิจฉัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับลุ่มน้ำปากพนังในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชว่า โครงการเขื่อนเก็บน้ำห้วยน้ำใส ซึ่งเป็นโครงการระยะยาวกว่าจะสร้างต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี ฉะนั้นเห็นควรพิจารณาก่อสร้างฝายทดน้ำหรือเขื่อนทดน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกสองฝั่งคลองไม้เสียบ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ยีนจารณบุญประเสริฐนะครับ ในนามของสำนักงานกปรและค่าย RDPB Camp 11 ของเราจะพาน้องๆเดินทางตามเรื่องราวของสายน้ำนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้นี้เราได้ไปดูกันมาแล้วครับ ว่าต้นน้ำสวยงามและอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน วันนี้เราจะตามสายน้ำเหล่านี้ไปแบบยาวๆเลยนะครับ ว่าเขาจะเดินทางมีเรื่องราว และทำหน้าที่หล่อเลี้ยงคนในพื้นที่กันอย่างไร ซึ่งวันนี้ครับ จุดแรกที่เราจะไปเจอกันมีพี่นักเล่าเรื่องอยู่หนึ่งคนนะครับ ที่เราจะไปสอบถามถึงรายละเอียดของสายน้ำนี้ว่าเป็นยังไง เราไปเจอกับพี่เขากันเลยดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชเนศ สอลีลา หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังบนครับ
อยากจะให้พี่ชเนศช่วยเล่าถึงรายละเอียดของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสให้น้องๆฟังหน่อยครับพี่ว่ามีเรื่องของรายละเอียดเรื่องของความจุการทำงานหน้าที่อะไรยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะมีอ่างได้
ครับ
เราต้องมีที่กั้น <laughs> หรือว่าคัน
อ๋อ
นะครับ ที่เรายืนอยู่เนี่ยนี่คือ
ทั้งหมดนี้เลย
คันของสันอ่างถูกต้องครับผมเนี่ยครับคันตัวนี้กว้างประมาณ8เมตร ยาวประมาณ946เมตร สูง40เมตร ไว้สำหรับกั้นน้ำที่มาจากลำน้ำตรงนี้ครับลำน้ำลงมา
ก็คือน้ำที่เห็นด้านหลังทั้งหมดถูกตรงนี้กั้นไว้
ใช่ครับ
กักเก็บไว้
ณวันนี้นะครับน้ำที่อยู่ในอ่างนะครับ27ล้านลูกบาศก์เมตร ถ้าเทียบว่าประมาณ1ใน4นะอ่างตัวนี้เก็บน้ำอยู่ที่80ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับตรงนี้เราจะมีเก็บกักที่ปลอดภัยนะ
ครับ
ที่สำหรับเขาออกแบบมาแล้วว่าไม่ทำให้ตัว ของอ่างเก็บน้ำพังนะครับประมาณ 80 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ที่เราเห็นเนี่ยตัวคันยาวๆนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะมีระยะที่เขาบอกว่าระดับน้ำนะครับไม่เกินนั้นก็จะอยู่ที่
อ๋อ
93 ล้านลูกบาศก์เมตร
โหยังเก็บได้อีกเยอะมาก
ยังได้อีกเยอะครับอีกส่วนหนึ่งในเกณฑ์ของการบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำนะครับคือเราต้องเขาเรียกพร่องน้ำ
ครับ
พร่องน้ำเพื่ออะไรเพื่อรอรับน้ำใหม่ แต่ณช่วงนี้นะครับในระหว่างที่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายผ่านจากฤดูฝนจากฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งในส่วนของฝนที่จะมาเนี่ยก็จะมาช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา นักเกณฑ์ขนาดนี้นะครับเราก็เป็นเหมือนกับว่าเราพร่องน้ำไว้ส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่เรา
อืม
ถ่ายกระจายน้ำออกไปสู่ระบบพื้นที่เพาะปลูกส่งน้ำให้
ครับ
ฝายคลองแม่เสียบแล้วนะครับเราก็ยังมีส่วนหนึ่งก็คือระบายเพื่อรักษาระบบนิเวศ
อ๋อ
ครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคลองและแม่น้ำมันก็จะแห้ง
ครับ
ใช่ไหมถ้าแห้งเราก็ไม่มีน้ำเราต้องปล่อยเพื่ออีกอย่างคือเพื่อเตรียมรับ
อ๋อ
น้ำใหม่ที่จะมาในช่วงของพฤศจิกาธันวา
ก็ใกล้ๆนี้แล้ว
ใกล้ๆนะครับที่เราเห็นอย่างขนาดนี้นะครับช่วงพฤศจิกาธันวาปุ๊บพอฝนลงมาเนี่ยน้ำจะขึ้นมาแบบ ปุ๊บทีเดียวเลย <laughs> เร็วเลยนะครับจากเนี้ย27
เร็วเลย โอ้
หรือ 30 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาถึงเกือบจะถึง 80 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยไวมาก
แล้วอย่างหน้าที่ของการระบายน้ำหรือว่าการจ่ายน้ำออกไปนี่คือเป็นการทำงานของส่วนไหนของอ่างครับพี่
เราจะมีตัวหนึ่งสำหรับกระจายน้ำเขาเรียกว่าฝายคลองไม้เสียบอันเนื่องมาจากพระราชดำริแต่จริงๆแล้วในส่วนของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่แบ่งเพื่อการส่งน้ำนะให้พื้นที่อีกบางส่วนก็คือโดยระบบท่
ครับ
อนะครับไปในเขตของ นิคมควนขนุน
ครับ
ที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปที่ บ้านควนมีชัย
อืม
ในส่วนของชลประทานเนี่ย เวลาเราเรียกคลองฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเราจะหันหน้าตามน้ำไหลหันหน้าตามน้ำไหลจากภูเขาสู่ทะเล
แสดงว่าไหลไปทางนี้
ถูกต้อง
อ๋อ
ขวานี่คือฝั่งขวา
ครับ
ฝั่งขวาพัทลุง
ครับ
ฝั่งซ้าย ชะอวดนครศรีธรรมราช
อ๋อ
เพราะนั้นเราก็จะมีสองส่วนแต่อันนี้ส่งโดยระบบท่อนะครับ
ครับ
ฝั่งของควนขนุนเนี่ยครับนิคมควนขนุนเนี่ยประมาณ 21,000 ไร่
ครับ
อุปโภคบริโภคและการเกษตร ฝั่งซ้ายเนี่ยควนมีชัยเนี่ยประมาณ 1,800 ไร่ส่วนหนึ่งนะครับที่เข้ามาในระบบของอ่างหลังจากนั้นนะครับก็กระจายลงไปสู่ข้างล่างไปสู่ฝายคลองไม้เสียบในส่วนของชลประทานเราเนี่ยนะครับเรา จะมีการส่งน้ำเนี่ยครับเราใช้วิธีที่ประหยัดที่สุดเวลาส่งน้ำเนี่ยเอาน้ำไปสู่พื้นที่เนี่ยจากที่สูง
ครับ
ไปที่ต่ำโดยวิธีแรงโน้มถ่วงโลกหรือว่า gravity
อ๋อ
แบบนี้ไม่ต้องใช้พลังงานเลย
เท่ากับว่าตรงนี้ก็จะต้องสูงกว่าส่วนอื่นๆเหรอครับ
ถูกต้องครับรู้ไหมว่าตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ย สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่90 เมตร
90 เมตรจากระดับน้ำทะเล
ใช่ครับ น้ำทะเลหรือว่าน้ำทะเลกลางรสกนั่นแหละครับระดับน้ำทะเลกลางที่เราได้ยินบ่อยๆพอเราปล่อยน้ำจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ
อ๋อ คือ ครับ
จากนี้ก็จะไหลลงสู่คลองน้ำใสใสวกไปอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
ครับ
วกกลับเข้าอำเภอชะอวด จากอำเภอชะอวดจะไปที่ไหนจะไปเจอที่ฝายคลองไม้เสียบ
ที่เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อ
ใช่ตรงนั้นอาจจะเป็นตัวที่กระจายน้ำ
ใช่ไหมครับ ครับ
นะครับฝายคลองไม้เสียบจะอยู่ที่ตำบลเกาะขันซึ่งจะเป็นระบบชลประทานอีกแบบหนึ่งนะครับจากนี่แหล่งต้นน้ำ เก็บน้ำเพื่อเอาไว้ใช้
ครับ
พอไปถึงฝายคลองไม้เสียบฝายมีหน้าที่ทดน้ำ
อื
นะครับ
ม
ต้นฝายตัวนั้น ความกว้างสันฝายประมาณ40 เมตร
ครับ
สูง 8.5 เมตร
ซึ่งเท่ากับว่าส่วนที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนหรือว่าคนในพื้นที่คนในจังหวัดได้ใช้กันก็จะเป็นฝ่ายของไม้เสียบแจกจ่ายต่อไปด้วย
ใช่ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเกษตรส่วนหนึ่งระบบนิเวศพอน้ำไหลข้ามสันฝายก็ลงสู่ ลำคลองชะอวดส่วนหนึ่งก็คือรักษาในระบบนิเวศก็คือทางด้านปลายท้ายน้ำจะไปพื้นที่ของพลุควนเคงนะมีพื้นที่ประมาณสัก
ครับ
200,000 กว่าไร่
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงคลองชะอวดแพรกเมืองก่อนที่จะไปสู่แม่น้ำปากพนัง ฝั่งหนึ่งก็ออกอ่าวไทยฝั่งหนึ่งก็ไปที่แม่น้ำปากพนังถ้าเกิดต่อจากนี้นะครับจากเก็บน้ำต้นน้ำเนี่ยต้องไปดูกระจายน้ำ
ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับงั้นเดี๋ยวเราพาน้องๆตามไปดูกันที่ฝายคลองไม้เสียบดีกว่าครับพี่ว่าเป็นยังไงกันต่อไปไปกันเลยครับ
ได้ ใช่ครับผม
และตอนนี้ครับน้องๆเราก็เดินทางตามรอยของแหล่งน้ำสายนี้นะครับมาถึงฝายคลองไม้เสียบอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับและวันนี้พี่ยีนเองก็มีกูรูนะครับที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของฝายคลองไม้เสียบนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรและทำหน้าที่อะไรกันบ้างไปพบกับกูรูของเรากันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับผมกับผมนายธีรวิทย์เงินเปียหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานนะครับผม
และตอนนี้ครับด้านหลังของเรานะฮะคือฝายคลองไม้เสียบอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เราตามรอยมาจากอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับผมซึ่งฝายคลองไม้เสียบอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยมีความกว้างอยู่ทั้งหมด 40 เมตรด้วยกันนะครับผมซึ่งความสูงอยู่ที่
โอ้
8 เมตร
ครับ
รับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอันเนื่องมาจากพระราชดำริความยาวของลำน้ำที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย 18 กิโลเมตร ซึ่งที่นี่จะมีระบบการส่งน้ำเป็นตัวทรบคือตัวเปิดน้ำเข้านานะครับผมซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวด้วยกันนะครับผมเป็นทรบฝั่งซ้ายและทรบฝั่งขวาอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับ การทำงานของตัวฝายนะครับผมก็จะเปิดทีละตัวหรือเปิดทีเดียวพร้อมกัน 2 ตัวหรือ 3 ตัวหรือ 4 ตัว แล้วแต่ว่าทางกลุ่มของ JMC ของเรา
ครับ
บอกทางโครงการชลประทานว่าจะให้เราเปิดน้ำไปให้กับพื้นที่ส่วนไหนหรืออย่างไรขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำของเราที่มีอยู่ แล้วก็ส่งไปให้เขาตามความต้องการของเกษตรกรเป็นหลักครับ
อ๋อ
ตัวข้างหน้าเนี่ยครับจะมีปริมาณน้ำที่อยู่หน้าฝายนะครับที่นอนอยู่ประมาณ
ครับ
20 ล้านลูกบาศก์เมตร ในระบบส่งน้ำของเราจะมีทั้งหมด 20 สายน้ำด้วยกัน จะมีความยาวอยู่ทั้งหมด 145 กิโลเมตรด้วยกัน แล้วแต่ว่าเราจะปล่อยน้ำเข้าสู่คลองสายไหนสายไหน ซึ่งแต่ละคลองแต่ละสายเราจะมีประตูปิดเปิด
อ๋อ
ไว้เป็นช่วงๆอีกครั้งหนึ่งครับผมครับซึ่งในการทั่วไปเราจะสลับผลัดเปลี่ยนกันใช้น้ำตลอดไปครับ
ครับ โดยส่วนใหญ่นี่ชาวบ้านที่นี่เขาใช้น้ำในการทำการเกษตรแบบไหนครับพี่
ประมาณ 40% จะใช้ในการปลูกข้าวเป็นหลักผมแล้วอีกประมาณ 30-40% ก็จะใช้ในการปลูกปาล์มและสวนยางพารา
ครับ
และในส่วนสุดท้ายประมาณ 20-30% ก็ใช้ในการพืชผักผลไม้ต่างๆ พวกมังคุดอะไรพวกนี้ครับ
และอีกอย่างหนึ่งครับพี่อยากจะให้พี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมีเรื่องของการระบายน้ำด้วยในส่วนที่เวลาน้ำเยอะเกินไป
ครับ
เห็นว่าโอ้โหระบายก็จะไปถึงทะเลเลย
น้ำที่ส่วนที่เลยจากตัวสันฝายมาส่วนที่เก็บกักมันก็จะล้นเข้าสู่ระบบนิเวศแล้วก็น้ำจะไหลไปสู่แม่น้ำปากพนังและคลองขุดคลองชะอวดแพรกเมืองลำดับต่อไปซึ่งน้ำที่ไหลล้นมาทั้งหมดก็สามารถที่จะไหลข้ามไปได้ทั้งหมดอัตราส่วนในการระบายน้ำหรือปล่อยให้น้ำล้นข้ามไปได้เนี่ยตัวอาคารตัวนี้ระบายน้ำไปได้ประมาณ800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีด้วยกันที่สามารถระบายโฟลน้ำไปได้
เดี๋ยวจะพาน้องๆตามไปดูกันด้วยนะครับว่าน้ำสายนี้นะฮะจะไปสู่เกษตรกรอย่างไรและจะทำหน้าที่ในการที่จะเพาะปลูกอย่างไรต่อไปกันด้วยนะฮะ ด้านหน้าที่เรากำลังจะไปกันอันนี้คืออะไรครับพี่
เป็นตัวทรบนะครับผมเป็นตัว เครื่องคว้านบานระบายนะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีขนาดของบานระบายอยู่ด้านล่างนะครับขนาด2
โอ้
เมตรคูณ2 เมตรนะครับผมและช่วงทรบเนี่ยจะมีความยาวอยู่ทั้งหมด40 เมตรด้วยกันก็จะให้ทดลองเปิดดูนะครับผมว่ามันหนักขนาดไหนซึ่งในการหมุนขึ้นสุดและลงสุดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงด้วยกัน
คือหมุนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะครึ่งชั่วโมง
ครับใช่ครึ่งชั่วโมงครับแบบนี้นะครับเป็นการหมุนเปิดนะครับผมครับหมุนเปิดนะครับ
ด้านนี้ เปิด แสดงว่าถูกทาง
ครับผม
อย่างนี้เหรอ
ซึ่งถ้าเอาจริงๆในการหมุนเนี่ย ในหนึ่งรอบเนี่ยมันจะขึ้นประมาณ2 มิล
หนึ่งรอบนี่คือ2 มิล
ประมาณ2 มิลนะครับ
ผมขอมือโปรมาช่วยผมหน่อยดีกว่าฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เนี่ยเขาต้องเปิดไปแบบนี้เรื่อยๆครับผม
อ๋อ
นะครับ
ผมหมุนไปประมาณ 4-5 รอบนี่เหงื่อแตกเลยนะฮะ
ครับผม แล้วก็น้ำที่ส่งไปทางนี้นะครับผมเป็นการส่งน้ำเพื่อส่งให้พื้นที่การเพาะปลูก
ครับ
ครับช่วงที่เกิดอุทกภัยไม่ได้ส่งน้ำไปทางนี้เพราะช่วงที่เกิดอุทกภัยน้ำล้นจาก
ครับ
สันสปินเวย์ของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส
ครับ
ก็จะมาล้นข้ามฝายของ ฝายคลองไม้เสียบอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่อแล้วหลังจากที่น้ำ
อ๋อ
ไหลข้ามสันฝายของฝายคลองไม้เสียบอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็จะไหลออกสู่แม่น้ำปากพนัง
ครับ
ที่ประตูอุทกวิพาทประสิทธิ์นะครับผมแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะไหลออกสู่ประตูระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับคลองขุดเนี่ยมันจะมี
ครับ
ระยะทางของคลองขุดอยู่ทั้งหมด 12.9 กิโลเมตรด้วยกันนะครับแล้วในการเปิดปิดของแต่ละบานตัวที่บานนนมันจะมีอยู่ทั้งหมด5ช่อง5ช่องความกว้างของแต่ละช่อง 12.5 เมตรนะครับผมสามารถระบายน้ำได้เยอะมากครับผม
แสดงว่าตรงจุดนั้นประตูนั้นก็จะเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่น้ำที่เกินออกมาจะระบายสู่ทะเลหันมาดูมือโปรฮะตอนนี้มือโปรเราเหงื่อแตกแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็คือถ้าอยากจะเปิดประตูระบายน้ำก็ต้องอย่างนี้เลย
สู้ต่อไป ครับผม
นะครับ
ครับผม
โอ้โห
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงช้างซ้าย ตำบลช้างซ้าย อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านของคุณลุงช่วงสิงโหพล แต่เดิมนั้นเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ปลูกพืชอะไรก็ไม่ขึ้น เพราะเป็นดินที่ตายแล้ว ดินไม่มีความอุดมสมบูรณ์ ลักษณะดินโดยทั่วไปจะเป็นทราย ส่วนที่ลึกลงไปจะเป็นดินลูกรัง หน้าดินลึกเพียงประมาณ1ฝ่ามือเท่านั้น ดินเป็นดินดาน แข็ง จอบขุดแทบไม่ค่อยลง ในเวลาต่อมาเมื่อคุณลุงช่วงต้องการที่จะพลิกฟื้นที่นี่เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ จึงได้มีการปรับปรุงหน้าดินขึ้น โดยในตอนแรกนั้นได้ใช้น้ำหมักชีวภาพ ซึ่งหมักกับหัวปลาลาดแบบปูพรมลงไปเรื่อยๆก่อน และงดใช้สารเคมีจำพวกยาฆ่าแมลง ยาปราบวัชพืชอย่างเด็ดขาด ผลจากการปรับปรุงดินทำให้ในปี 2552 สำนักงานพัฒนาที่ดินเข้ามาประเมินดินและนำดินไปตรวจ เมื่อพบว่าดินที่บ้านคุณลุงช่วงมีคุณภาพดีขึ้นเนื่องจากการปรับปรุงดินจึงได้มอบใบประกาศนียบัตรให้กับคุณลุงช่วง ในปัจจุบันพื้นที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เต็มไปด้วยการใช้ประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำนาข้าว บ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ ปลูกผัก เตาเผาถ่าน รวมถึงอาคารศูนย์เรียนรู้เป็นต้น ซึ่งลักษณะเด่นของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ พื้นที่บริเวณโดยรอบศูนย์เรียนรู้นั้น เดิมจะเป็นรั้วลวดหนาม แต่ปัจจุบันได้มีการปลูกพืชผักริมรั้วทำให้รั้วลวดหนามถูกปกคลุมไปด้วยพันไม้หลายชนิด กลายเป็นรั้วกินได้ส่วนภายนอกของศูนย์เรียนรู้ออกไปจะเป็นพื้นที่บริเวณชุมชน โดยมีบ้านของชาวบ้านอยู่กันอย่างห่างๆ สภาพโดยรอบค่อนข้างร่มรื่น เนื่องจากในเขตพื้นที่ชุมชนได้แยกออกจากพื้นที่นาข้าวอย่างชัดเจน ทำให้มีต้นไม้หลายชนิด เติบโตให้ร่มเงา รวมไปถึงพืชสวนของชาวบ้านด้วย ทั้งนี้มีเฉพาะบ้านของคุณลุงช่วงเท่านั้น ที่มีการทำนาอยู่บริเวณใกล้บ้านด้วย
และวันนี้ครับเราจะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆผ่านปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับซึ่งคุณลุงน่ารักมากนะฮะวันนี้เตรียมกิจกรรมไว้อัดแน่นเลยเดี๋ยวพาเราไปลุยกันไปเจอกันเลยครับกับคุณลุงช่วงสิงโหพลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหคุณลุงช่วงเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมอยากถามคำถามนี้มากคุณลุงช่วงตอนนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
78 ขวบแล้วครับ
<laughs> นับเป็นขวบเลยขวบปกติมันต้องใช้กับอายุน้อยๆไม่ใช่เหรอคุณลุง
ชราก็ใช้ได้
โอเคเห็นบอกแต่ก่อนมันปลูกอะไรไม่ได้เลย
คือสมัยก่อนก็เป็นเดินทรายตลอดลงมาเลย
แสดงว่าก็คือเราแต่ก่อนไม่ได้เขียวอย่างนี้
ไม่ได้เขียวอย่างนี้
พื้นดินนี้เป็นทรายหมด
เป็นทราย
โอ้ยอย่างนี้ก็ปลูกอะไรไม่ขึ้น
กับปลัวอะไรไม่ขึ้น
ทำยังไงหรือว่านำความรู้อะไรมาถึงสามารถพลิกฟื้นพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาโอ้โหจนเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์และตอนนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
เมื่อจากการไปศึกษาดูงาน
ครับ
ครั้งแรกก็ไปที่ห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ไป ดูการปรับปรุงดินที่ห้วยทรายดินที่จริงแรงกว่าของผมอีกแถวนั้นเขาก็ปลูกมันสำปะหลัง
ครับ
ปลูกข้าวโพดหลังจากนั้นก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9ได้เข้าไปพัฒนาใช้แบบอินทรีย์ทั้งหมดเดี๋ยวนี้ก็ห้วยทรายก็ดีขึ้นมากครับ
ไปศึกษามาไปเรียนรู้มากลับมาคุณลุงใช้วิธีไหนบ้าง
ก็ที่ห้วยทรายก็เรื่องหญ้าแขวกผมก็ได้เอาหญ้าแขวกจากพัฒนาที่ดินมาปลูกเต็มพื้นที่ไปเลยแล้วก็เมื่อหญ้าแขวกโตก็พยายามตัดเอาใบคลุมดินเอาไว้
อ๋อ
ให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ย
ครับ
แล้วก็ใช้แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำที่ผลิตขึ้นมาเอง
ครับ
จะตัดเคมีทุกชนิด ไม่ว่ายาฉีดหญ้ายาฆ่าแมลง แล้วก็จะลดต้นทุนเรื่องการอุปกรณ์ที่จะเอามาทำปุ๋ย
อืม
ต้องเลี้ยงวัวเพื่อใช้ขี้วัวมันทำปุ๋ย
อ๋อ
และเศษหญ้าที่วัวกินก็เอามาทำปุ๋ยหมัก
คุณลุงครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะให้คุณลุงเล่าให้ฟังเพราะว่าจริงๆข้าวชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างโด่งดังแล้วก็เป็นข้าว GI ของนครศรีธรรมราชด้วยคือข้าวสังหยดอยากจะให้คุณลุงช่วงเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าเขาเป็นอะไรยังไงหรือว่ามีดีอะไรบ้าง
ข้าวสังหยดนี่ครับมันจะมีสารอาหารก็เรียกว่าวิตามิน ดีที่สุดเลยแม้แต่สมเด็จแม่ก็ยัง
อ๋อ
ชอบข้าวสังหยด
โอ้คือพระพันปีใช่ไหมฮะ
ครับ คือ ข้าวพันปีครับครับพันปีหลวง
ครับผม คุณลุงครับเห็นบอกว่าข้าวสังหยดเนี่ยจริงๆคือต้องปลูกที่นครศรีธรรมราชกับพัทลุงใช่ไหมคุณลุง
กับพัทลุง
แล้วก็ฤดูกาลเรื่องของวิธีการปลูกก็ไม่เหมือนกันด้วยเหรอครับ
ไม่เหมือนกันครับคือข้าวสังหยดต้องทำเป็นนาดำแล้วอายุของข้าว ก็เป็นข้าวนาปีครับอายุมันจะประมาณ4 เดือนหรือ5 เดือนภาคใต้ ข้าวสังหยดถ้าเราไปปลูกสมมุติว่าจะไปหว่านในระหว่างเดือน8 เดือน 9เนี่ย
ข้าวสังหยดเนี่ยคือมีทั้งแบบซ้อมมือกับแบบนี้อันนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ
ไอ้ชนิดนี้นะ บางคนก็กินไม่ค่อยได้ มันสาก
อ๋อ แต่วิตามินเยอะ
วิตามินเยอะแต่นี้กินแล้วก็มันอ่อนนุ่มดี
อ่า โอ
แต่วิตามินมันจะน้อยลงมา
้ ก็คือเราขัดให้มันขาว
กับกัดไอ้ขาว
เวลาหุงมันก็จะนุ่มกว่า
กับ
นี่ขนาดขัดขาวมาแล้วดูสิฮะเทียบสีให้ดูเลยนี่แล้วคุณลุงช่วงฮะวันนี้สิ่งที่คุณลุงช่วงจะพาน้องๆไปเรียนรู้กันไปทัวร์กันคุณลุงช่วงเตรียมอะไรไว้บ้าง
ได้ถอนกล้าไว้แล้วครับเพื่อจะดำนา
จะพาผมไปดำนาเลย
<laughs> มีสมาชิกอยู่ครับ
เป็นการดำนาครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะคุณลุงช่วงนะ
ครับ จะมีการสาธิตเรื่องการทำปลาดุกรา
โอเคไปกันเลยครับ โอ้โหน้องๆฮะวันนี้พี่ยีนสนุกมากจริงๆครับมีกิจกรรมต่างๆให้เราได้เรียนรู้นะครับและที่สำคัญคือการได้ทดลองทำนี่มันสุดยอดมากๆอยากจะให้น้องๆได้ลองมาสัมผัสกันนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครรับชมแล้วนะฮะมีข้อสงสัยหรืออยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อพี่ๆได้เลยนะฮะก็ไลน์เข้าไปถามกันในกลุ่มของ RDPB Camp 11 ของเราเดี๋ยววันนี้พี่ยีนจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศนะฮะของการดำนาจริงๆครั้งแรกว่าจะสนุกขนาดไหนไปชมกันได้เลยครับ